นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าหัวห่วงลูกแต่หลังเมื่อยาม
อ่าท่านผู้ชมครับกลับมาสู่วันวานยังหวานอยู่ของเรานะครับ วันนี้มาคุยกับคู่แม่ลูก
ค่ะ
มีคุณแม่สามคนวันนี้กว่าจะเลี้ยงลูกมาได้โตขนาดนี้อย่างที่เห็นกว่าจะได้ปลื้มใจกันกว่าจะชื่นใจกันนะฮะต้องใช้ความอดทนอย่างมาก เริ่มต้นที่ทางด้านคุณมดก่อนละกัน น้องเอ็มตอนเล็ก ๆ นี่เห็นบอกว่าช่วงนั้นชีวิตลำบากมากใช่ไหม
ตอน
นะฮะ
เริ่มจะท้องลำบากมากค่ะ
เออลำบากมาก
กิน
กิน
ลำบากยังไงคะพี่มดค่ะ
ข้าวกับ เอ่อคือ ไม่มีมีแต่ข้าวแต่ไม่มีกับกินกินข้าวคลุกน้ำปลากับ
อืม อืม
หัวจานเดียว
อืม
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 มีจานเดียวกินแบ่งกันสองคน
คือตอนนั้นคุณหม่ำ
ค่ะกินด้วยกัน
ต้องคลุกน้ำปลา
เขาเริ่มเล่นตลกแล้วใช่ไหม
ตลกคณะที่แบบว่าไม่มีใครรู้จักหรอกค่ะ
ยังเล็กๆมากๆเลย
ค่ะยังแบบ อยู่ห้องเช่าเล็กๆเอาแบบถูกที่สุด
อืม
แล้วก็ พอเริ่มท้องเขาได้ประมาณสัก สี่ห้าเดือนเนี่ยรับจ้างซักผ้า
ครับ อืม
จนจะคลอดก่อนกำหนดตอนหกเดือน
อืม
โอ้เหรอ
เพราะว่าเราหิ้วตะกร้ามันหนักและเด็กมันลงมาอยู่ข้างล่าง
อืม
หมอก็ให้กินยาไว้
อืม อืม
ตอนท้องเข้าเนี่ยลำบากมากค่ะ
อืมอืม
อยากกินอะไรก็ไม่ได้กิน
ตอนเขาเด็กๆนี่เรากินข้าวเขาต้องกินข้าวจานเดียวกันกับกับน้องเอ็มเหรอ
ค่ะแม่อยากกินแบบ เผ็ดๆอย่างเงี้ย
เออเพราะคุณชอบกินเผ็ดว่างั้น
ก็คือ ค่ะ
อืม
ไม่ได้วันนี้ต้องกิน จานเดียวกันกับลูก
เออ
ก็คือสั่งไข่พะโล้
อืม
หรือไม่งั้นก็เป็นต้มจืดก็
อืม
อืม
ต้องป้อนลูกให้ลูกอิ่มก่อน
อืมอืมอืม
ลูกอิ่มปุ๊บแม่กินต่อ
เออ
ถ้าแม่อยากเบิ้ลอีกไม่มีค่ะอิ่มแค่นั้น
หมด อิ่มแค่นั้นต้องอิ่มยังไงต้องอิ่ม
อ่า
ต้องอิ่มยังไงต้องอิ่ม
ให้ลูกอิ่มก่อน
ค่ะ
ตอนนั้นตอนที่น้องเอ็ม
เห็นบอกว่าจริง ๆ ตอนของน้องเอ็มเนี่ยเกือบจะไม่ได้เกิดแล้ว ตอนนั้นเกิดอะไร
อืม
โอ้
ขึ้นคะพี่มดคะ
ตอนนั้นก็คือพี่หม่ำก็คาเฟ่กับนักร้องคู่กันก็
เออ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 
เมียท้องก็คงจะประมาณนั้นแหละก็ทะเลาะกันว่าก็
เออ เออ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 
ก็คือคือว่าขนาดนี้ยังมีมีปัญหาท้องขนาดสี่เดือนห้าเดือนนี้มีปัญหา
อืมอืมอืม อืม
ถ้าเอาเขาอยู่ไว้ต่อไปเนี่ยคงจะ คงจะเป็นปัญหาให้เราเยอะหรือว่าจะมีปัญหามาตามมาเยอะกว่านี้
อืม
ก็เลยตัดสินใจแบบ
กลัวชีวิตลูกลำบากเดี๋ยวเป็นเด็กมีปัญหาว่างั้นเออ
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบทิ้งตัวแบบว่าทะเลาะกันให้ตกบันไดลงไปประมาณสิบกว่าขั้น
เออเออ
แต่เขาก็ดึงดึงเราไว้แต่ทีนี้
อ๋อมัมอยู่ด้วยเหรอตอนเราทิ้งทิ้งลง
ก็คือคือทะเลาะกันคือเอามือตีเขาแต่เขาเราดึงมือเราไว้เพราะเราเราหันหลังให้บันไดอย่างเงี้ย
เออเออเออ อืม เออ
คือเราตั้งใจอยู่แล้ว
เออ
พอเขาดึงเราคือเราทิ้งลงไปเลย
อ่า
ก็กิ้งลงไปพร้อมทั้งสองคนนั่นแหละ
ทั้งสองคนถึงว่าหม่ำหน้าหักจนทุกวันนี้ไง
จริง ๆ พี่หม่ำไม่ได้หน้าอย่างนั้น
ไม่ใช่จริงๆหน้ารอดิหน้าตาดี
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไร น้องเอ็มก็ไม่ได้เป็นอะไร
ก็ พอมานึกได้ก็แบบโอ้โหเป็นบุญ
แต่ตอนเพิ่งสี่ห้าเดือนนะตอนนั้นนะ
ค่ะ
นี่ดูรุ่นไม่ไม่ตกบันไดสิเห็นไหม เรารุ่นตกบันไดแล้วหน้าเป็นอย่างนี้นี่ไม่มีตกบันไดประคับประคองอย่างดี
หนูตกบันไดดีกว่า
ดู
นี่
ดูสิเนี่ยลอยที่ก็เทพบุตร
ป๋าเนี่ยพูดถึงมิก
มิก
ตอนที่เอ็มเกิดเนี่ยแบบว่าช่วงนั้นเนี่ยครอบครัวแบบว่า
ฮะ
ไม่มีมากๆลำบากมากๆ
ลำบากลำบาก
พอมาเป็นมิกเนี่ยครอบครัวสบายสุดๆ
ได้ฮะ
แต่ทำให้แม่ปวดหัวสุดๆด้วย
อ้าวจริงป่ะ
เออยัง
เหรอ
สุด
ยังไงคะ
แม่ปวดหัวสุดๆเลยเหรอ
แม่ปวดหัว
ๆค่ะ
ดื้อหรือไงหรือว่าอะไรฮะ
ทั้งดื้อทั้ง มันโอ้เยอะพี่
เห็นบอกแม่ตีมิกบ่อยมากเลยครับ
ใช่ตีบ่อยผมซนมากเลยครับตอนนี้
เกเรมาก
ส่วนอะไรวีรกรรมทำอะไรบ้างครับมิก
รู้สึกว่าผมนั่งทับหมาเนี่ยนะครับ
เขาเอาหมาทับไว้ในที่นอนเป็นเป็นคล้ายๆแซนด์วิชอะค่ะ
เออ
แล้วก็นั่งทับ อยู่อย่างเงี้ยข้างในห้องเก็บของ
ถามจริงตอนนั้นทำไมทำไมเพื่ออะไรเพื่ออะไร
ตีเลยนี่
ผมผมหมั่นเคี้ยวมากเลยผมเป็นอะไรไม่รู้แบบเสียงมันแบบผมรำคาญอ่ะ
ไม่ไม่ แม่ตีไหมวันนั้นแม่ตีไหม
ตีครับ
ไม่เหลือ
อ่า ไม่เหลือไม่เหลือเห็นมีลงโทษจับขังห้องอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
คือแบบ ตีไปแล้วก็สงสารก็แบบ
อืม
ก็เลยแบบดื้อจัดๆนี่คือไม่อยากตีแล้วเอายัดเข้าไปในห้องเก็บของที่ไปนั่งทับหมานั่นแหละเอาไปยัดเข้าไปในห้องนั้นแหละ
เออไว้ในห้องนั้นไว้ในห้องนั้น
แล้วก็ปิดไฟให้มืดแล้วเขาก็ร้องทุบประตูแต่เราก็เดินเดินวนตรงนั้นแต่ก็คือใจแข็งไว้อะ
เออ อืม
ที่จริงอะสงสารแต่ว่า
อืม
ไม่ยอมปล่อยออกมา
อืม
จนเขาเงียบไปเอง
แล้วเป็นไงเราเรียกร่วมกตัญญูเลยไหมแต่ว่า
<laughs> ยัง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 ไม่ถึงขนาดนั้นพี่หนูก็ไม่เป็นอะไรเงียบไปก็เลยเปิดประตูออกไป
เปิด
นั่งสะอึก
อันนี้วิ่งออกมาเลยไหม
ไม่วิ่ง
อ๋อไม่วิ่งออกมาด้วย
ไม่ออกมาบอกให้ออกมาก็ไม่ออกมาด้วย
เอางอนเลย
แม่
งอนไม่ออกมาเลย
งอนเลย
อ๋ออ๋อโมโหแม่นะตอนนั้นโกรธ
เป็นเป็นสไตล์ต้องง้อ
อ๋อเป็นสไตล์อ๋อ
กลับกัน
อ๋อกลับกันอ๋อ
โอ
กลับกันครับ
อ๋อ้อ๋อ
วันนี้ผมจะไม่เล่นมุกเลยครับผมโดนเผาเยอะมากเลยวันนี้ผมจะนั่งเฉย
อืม
ป๋าน้องมิกเขาไม่ได้ซนอย่างเดียวนะจริงๆพอโตขึ้นมาเขาก็มีวีรกรรมแล้วก็มีคำพูดที่ทำให้แม่ซึ้งใจเหมือนกันเอาม
ทำไม เอาจริงอ่ะ เหรอคุณมดี
ก็มีแบบ มาพักหลังนี่เขารู้สึกว่าจะไป ไปติวเรียนไปเลือกวิชาไปอะไรของเขาเองแบบ
อืม อืม
มันถี่จับจนพ่อเขาบอกว่าเอ๊ะ
อืม
ไปเที่ยวหรือไปเที่ยวกับสาวหรือว่ายังไงทำไมขยัน
เออไปเรียนจริงหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อเออ
ใช่ ขยันผิดปกติ หนูก็เลยถามเลยนั่งวันนั้นกันอยู่กับเขาสองคน
อืม
ก็เลยนั่งถามว่านึกยังไงถึงแบบรีบรีบจังเลยอะไรเงี้ยเขาบอก
รีบคืออะไรรีบคือ
คือรีบเรียนรีบ
อ๋อ
ทำไมคือ
ทำไมมาขยันทำไมมารีบขยันอะไรตอนนี้วะเออ
ใช่ ทำไมเอาจริงเอาจัง
อืม
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้
เออ
เขาก็เลยบอก หนูกลัวแม่อยู่ไม่ทันจะได้เห็นเขาได้รับปริญญา
อ๋อ
แม่ก็ซึ้งแบบว่าโอ้โห
อืม
น้ำตานี่ไหลเลยแหละ
อืม
อืม
เสียดายเงินที่ส่งไปอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ซึ้งอะนะ
อุ้ย แหมจะหักนี่อีกแล้ว
รู้สึกว่าเขารู้ตัวได้แล้วว่าอ๋อเนี่ยที่ที่ผ่านมาไม่ได้ตั้งใจเรียนตอนนี้มารีบติวมาอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วกลัวแม่ตายว่างั้นเถอะเออ
ค่ะ ใช่ แล้วพ่อยังบอกเลยว่าทำไมเธอจะตายพรุ่งนี้แล้วเหรอบอกโอ๊ยบอกเปล่าลูกกลัวเราไม่เห็นไง
เอ
พ่อยังมาเล่นมุกอีกทำไมเธอจะตายพรุ่งนี้แล้วเหรอ
อ เอ อพ่อก็คงซึ้งเหมือนกันแหละใช่ไหมล่ะ
เออ มันซึ้งแหละแล้วทำไมมิกถึงคิดอย่างนั้นนะคะ
เออ เออ
เออผมว่าเรื่องเรียนนะครับมันไม่ใช่แค่หน้าหน้าที่เราที่ที่เราต้องดูแลครับ
อืม อืม
พ่อแม่เราก็เป็น support อยู่ แล้วคือผมอยากทำตรงนี้ให้จบไป
อืม อืม
แล้วตัวเองเราจะทำอะไรมันเป็นเรื่องของตัวเองแล้วครับคืออยาก
อืม
อืม
ทำให้ในสิ่งที่พ่อแม่เขารอให้เสร็จไปเลยเร็วๆครับ
อืม
อืม
เรื่องผู้หญิงก็เผาๆนะลูกนะ
เออจริงป่ะมีมีแฟนเหรอ
อ้าว เฮ้ยเหรอ
โอ้ยรอ
จริงเหรอ
มีครับมีครับ
เหรอ
มีด้วยเหรอ
ผู้หญิงมาชอบเราหรือเราไปชอบเขาหรือว่าไงหรือว่าเรา
เขาชอบผมก่อนสิครับลุง
เออใช่ใช่ หน้าคมจะตายโอ้ยหน้า เอาเดี๋ยวย้ายไปทางด้านบ้านนู้นบ้างบ้าน
อ่ะต่อต่อต่อเรื่องบ้านไหนคะ
บ้านคุณปลื้มจิตบ้างอ่า
อ่าบ้านนักกีฬา
ต้องบอกอย่างนี้คุณปลื้มจิตนี่นะที่มาเป็นมือตบทีมชาติทุกวันนี้นะ
มาได้อย่างไร
เพราะว่าจริงๆแล้วตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่ตบมาก่อน เขาบอกคุณแม่ทั้งตบทั้งตี
เหรอ
แม่ดุมาก
ยังไงยังไงคุณแม่ดุขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เข้าไปอ้อนซื้อของกลางตลาดไงเราบอกแล้วว่าอยากได้อะไรก็บอกแต่ว่าไม่ให้ไปอ้อนคือเห็นครอบครัวอื่นไงพอลูกไปเดินตลาดเนี้ย มันก็จะมีลูก
อยากเอาอันเนี้ยจะเอาอันเนี้ย
ใช่ใช่ พอร้องลงไปดิ้นแล้วแม่พ่อแม่ก็จะซื้อให้ไง
อ๋ออันนี้อันนี้รุ่นลงไปดิ้นบนพื้นด้วยอ๋อ
ใช่ก็เลยบอกว่า มองไว้นะถ้าถ้าร้องอย่างนี้นะแม่ไม่ให้นะ
เออ
ไปสถานเดียว
โอ้แล้วตีไหมคุณแม่ตี
แล้วก็แล้วก็ทำ
ทดลองทดเอาเขา
เลยเหรอ
ตบเลยค่ะไม่
ทดลองไง
แม่ใช้ตบมันไม่อ๋อเพราะตอนนั้นหาสิ่งของไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอถามจริงเคยโดนตีด้วยอะไรบ้างคุณปลื้มจิต
โอ้ โห โห มีก้านมะยมมี
เอาก้านมะยมเล็กๆอ่า
มีไม้ขัดหม้อค่ะ
ไม้ขัดหม้อ
ไม้ขัดข้าวที่มันเป็นแบบแบนๆใหญ่ๆไม้แขวนเสื้อ
อ่าเป็นแบนอย่างงี้เอออันนั้นเริ่มหนัก ไม้แขวนเสื้อ
ไม้ปัดขนไก่
เออเออไม้แขวนไก่นี่โดนมาแล้วโดนมาแล้ว
อะไรอยู่ใกล้มือได้ทั้งนั้น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคว้าอะไรได้ตบหมดเลยค่ะ
อ๋อ คุณแม่มีลูกกี่คนฮะ
สองคนค่ะ
สองคน
ค่ะผู้ชายคนแล้วก็ผู้หญิง
อ๋อ
ผู้หญิง
ผู้หญิงคนหนึ่งอ้าวชายคนหญิงคนโอ
ทำไมคิด
มีผู้ชายแม่มีผู้ชายคนหนึ่งแล้ว
เค แล้วก็
ผู้หญิง
ชายคนหญิงคนหนึ่ง แต่เห็นบอกว่าตอนเด็กๆคุณปลื้มจิตนี่เขาค่อนข้างจะเกเร
แม่ใจร้าย
เรียบร้อย
เรียกแม่บอกเกเรเนี่ยกระโดกกระเดกแม่บอก
คุณดอก
กระโดกกระเดกเนี่ยเพราะเพราะอะไรฮะคุณแม่
สนมากไหมคะตอนเด็ก
ก็เขาเกิดมาในช่วงที่มีแต่ผู้ชายเกิดมาทั้งนั้นเลยใน
อ๋อเพื่อนบ้านหรืออะไรอย่างนี้นะฮะความเริ่มต้นเล่นกีฬาเพราะอะไรคุณแม่
ใช่ใช่ใช่ เขาคือคุณพ่อเขาอะชอบเป็นนักฟุตบอล
ฮะ
อืม
กลับมาเขาก็จะกลับจากโรงเรียนมาก็
อืม
เอาลูกไปเตะ
จะมีฟุตบอลมี
เล่นกีฬาหมด
อยากเล่นอะไรมีให้หมดไม่ว่าตะกร้อฟุตบอล
อืมอืม
แบด
อ่า
คุณคุณคุณพ่อฝึกคุณปลื้มจิตเล่นอะไรบ้าง
ปิงปองอะไรมีหมด มีแบดมีบาสมีปิงปองมีฟุตบอลตะกร้อ
ทุกอย่าง
ได้หมดเลย
หมดอะค่ะก็มีเด็กแถวบ้านคือเย็นๆก็จะมารวมกันที่บ้านหนองแหละก็มาเล่นกัน
ซึ่งเป็นผู้ชายหมดเลย
ผู้ชายล้วน
ผู้ชายหมด
เราก็เลย
มีผู้หญิงคนเดียว
เต็มที่
ๆหนูเล่นเรียบร้อยเลย
คุณแม่คุณแม่ตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่จับนุ่งกระโปรงอะไรอย่างงี้ไหมแบบชุด
ทุกวันนี้
เออมีไหมสวย
ชุดสีชมพูอ้าแขนตุ๊กตาเดินนะอย่างงี้มีไหม
ๆน้องน้องอยากเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกจะมีอยู่ชุดเดียวแหละค่ะที่เขาเคยนุ่งใช่ใช่
เอาต้องนั้นไม่มีกระโปรงคุณแม่ไม่ได้ซื้อกระโปรงให้เขาเหรอฮะหรือว่า
กระโปรงนักเรียน
เท่านั้น
อ๋อกระโปรงนักเรียนใส่
แม่ก็
ใช่ค่ะ
ฟุตบอล
จับแต่งตัวแบบผู้ชายอะค่ะพี่
แต่คุณแม่ก็
อ๋อ
ค่ะ
ดูดูลักษณะท่าทางเป็นลุยๆอยู่
ใช่แต่คุณแม่ก็ชอบนุ่งกางเกง
ใช
แล้วด้วยอะนะคะก็เลยเหมือนแบบมีลูกก็ให้ลุยเหมือนแม่แหละ
่
อ่าทางด้านนี้คุณแม่น้องส่วนน้องใบเตยนี่ก็เห็นอย่างนี้ก็ต้องโดนโดนตีคุณแม่ตีเหมือนกันนะฮะคุณแม่เห็นอย่างนั้นโมโมโหตีเหมือนกันน้องใบเตยต้องกราบขอโทษคุณแม่แม่ถึงจะหยุดตีอ่ะเกิดอะไรขึ้นนะ
น้องใบเตย เกิดเรื่องอะไรคะแม่คะ
อ้าวใบเตยเล่าก่อน
กลับมาเถิดวันวาน กลับมาเถิดวันวาน